สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะ ในคลิปนี้นะคะครูจันทรได้นำของมาให้ปู่ยาเทวดาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ครูจันทรเราก็บอกถึกนะคะ ประกาศใส่ไม้เลยนะคะ ว่าวันเด็ก หนึ่งหกหกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสั่นพี่น้องคะเอาก่อนที่เฮาสิมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของปู่ยาเทวดา เลขครูจันทรนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทุกคอมเมนต์นะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์เลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาบัดนี้เราก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดาค่ะ เลขครูจันทรในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เออเจริญเด้อ แล้วรวย สี่ห้าหกมึงแล้วรวย channel ผมรวยมันด้านพุทธสลัดเด้อ
ค่ะปู่
เดี๋ยวเนี้ยเอาว่าแนวทาง
มาถามแนวทางปู่คะพ่ท่านเห็นว่า เอฟ ซี แล้วได้ค่ะปู่ท่านเห็นทางทาง เอฟ ซี อยู่
ว่าเอฟซีเอฟซี
ค่ะ
เอฟซี ของเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกเด้อ เอฟ ซีทั่วประเทศ
ค่ะมื้อนี้มาถามคือเก่าค่ะปู่ ถามแนวทางนี่แล้วค่ะปู่
แนวทางมีแต่ ผู้จันทอนนั่นแหล้วเราว่าความฝันเมื่อคืน
โอ้ค่ะปู่ได้ค่ะปู่
เราว่าถาวันพระนั่น นั่นเอ่อนั่นหอดว่า ที่ความฝันว่าถาวันพระนั่นหอดฝันเดี๋ยวนี้รถว่าซั่น
โอ้โหใจห่อนเนาะครูจะนั่นก็ได้ค่ะ
ใจฮ้อนว่าซั่นเราว่าใจฮ้อน
ค่ะ
เราว่านั่นหอดวันพระว่าเอามื้อนี้ก็มื้อนี้แหละวันพระเนี่ยมื้อนี้ละว่าซั่น
อืมค่ะ
เราเราเราในความฝันว่ามื้ออื่นวันพระเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
อด อดบ่ไหวแล้วเอามื้อนี้แล้วว่าติค่ะปู่
ก็มื้อนี้ละว่าเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราก็ว่าถือไข่ถือไข่ไก่มาให้ ไข่ไก่ไหม
ถึก ไข่ไก่ ค่ะ
ไข่ไก่ หรือว่าให้ แปดสิบสามฟองว่าท่าน
อืมค่ะ
เออเสียไปถวายพระ พระเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่น
ค่ะ
ไข่ไก่ ไข่ไก่มันก็มดมันอยู่แล้วว่าไข่ไก่
ค่ะปู่
กูเลยตีกูได้ว่าไปให้จังได๋ เอาตียังยาก แปดสิบสามกับแปดสิบสามหนูก็ตัว เจ้าอย่าตีเจ้าเจ้าเจ้าน้ำหยังว่าซั่นว่า คุณจันทร์ว่าเจ้าย่ำหยัง
ค่ะ
เอาพระก็น้ำเจ็ดน้ำแปดส่วนดอก เออเราใส่ตัวว่าซั่นใส่ทั้งหน้าว่าซั่น
อืม
แปดแปดสามเจ็ดเจ็ดสามเป็นสี่ว่าเลยเนี่ยเพิ่มความเกิดว่า
แปดแปดสามกับเจ็ดเจ็ดสามบอกค่ะคือเจ็ดแปดสามนะคะปู่
เจ็ดแปดสาม
เราไข่ไข่ไข่บ่มีบทบาทดิค่ะปู่
เจ็ด ใครกับมุ่นมุ่นกับเตียว เตียวอัน แปดศูนย์นั่นแหละ
แปดศูนย์นะคะปู่
แปดศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
บ่หลายตัวมันมันสิหลายตัว
ค่ะ
แต่ว่าเมียสิเราก็เราก็ยิ้มปุยเราก็ว่า นั่นละนั่นละถึงแล้วว่าสั่นเราว่า
อืมค่ะปู่
ถึงแล้วเตียนเตียน เจ็ดแปดสามไหม
โอ้แล้วว่าถือตัวนี้เห็นบ่ค่ะปู่
เรียกว่า ก็เลยถามเราว่ามันคือดังแท้เลขพวกนี้เลขลักแปดนี่ ว่ากับเราของสิล่ะเราว่า มัน ดังกัน ซื้อหกเจ็ดหรือว่าสันเราว่า
อืมดังก็ซื้อหกเจ็ดโอ้
ตัวเดียวว่า
แล้วก็อวยมาใส่หกเจ็ด
เลขพี่เลขน้อง
คือเก่าแล้วนะคะปู่
โอ้ยก็ใส่หกเจ็ดคือเก่าเราว่าเลขพี่เลขน้อง
ค่ะ
เราว่าก็มันดัง เนี่ยตีได้ยังสี่เราว่าเราว่าตี ตีตัวเดียว ที่ว่าแปดสิบสามฟองไข่ไก่ถวายพระ ก็ได้พระวันนี้
ค่ะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินว่าซั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดสันว่าซั่นเราว่า
ค่ะ
ถวายเพิ่น เดี๋ยวพวกนั้นคือยัง คล้ายๆกับเอิ้นเราสิไปทำบุญนะ
ค่ะ
ของไปทำบุญ ทำบุญอยู่ในวัดป่า
ค่ะ
วัดป่านี่มันก็บ่คือวัดบ้านนะ
ค่ะ
มันก็บ่มีมีออกหลาย
ค่ะ
ก็คืออยู่นี่มีออกมีออกสามคนสี่คนนี่
อืมก็ไข่เนาะค่ะเพิ่นก็ยังมาอยู่นะคะปู่
เออมีตัวนี้
ค่ะ
นี่ครับ
ก็ไข่อยู่
อืม ก็ เรียกว่าแบบต้องเอาละ เอาเนี่ยเนี่ยเรื่องว่านี่เราโอ้ย ตียากจังว่าซั่นเราว่าใครถือมาใส่ถุงยางเนี่ย
ค่ะ
ใส่ถุงยาง ใส่ถุงยางนี่ สองข้างมือผมดิว่ามันใส่ถุงเดียวดิ
อืมใช้สองมือหิ้วสองข้างบ่ค่ะปู่
เออใส่ถุงโคแขกว่า
ค่ะ
สองข้างเนี่ยเรา ก็เลยถามว่า
เอาปู่ ปู่คะลักษณะใส่ว่าสองข้างสิมันสิเป็นคือจั่งเฮาหาบเฮาหามเฮาหาบบ่ค่ะปู่ อืม
แต่หาบแบบศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เบียกันเนี่ย
โอ้ค่ะปู่
อีกได้เราก็ถือทั้งสองข้างสิละ
มันมันเป็นลักษณะคือถ้าสมมุติว่านั่นมันก็สิเป็นลักษณะคือเฮาหาบน้ำจั่งซี้แหมค่ะปู่คือตาชั่งนี่มันมีสองข้าง
ตัว กัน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 ตีแปดแปดศูนย์สิเรายิ้มไปปุ้ยเนี่ยครับเจ็ดแปดศูนย์
โอ้
พระเอาว่าพระถวายพระเมียว่าท่านถวายพระพระก็น้ำเจ็ดน้ำแปดตัวว่าท่าน
แปดแปดศูนย์กับเจ็ด เจ็ดแปดศูนย์สิแล้วก็ยิ้มคือกันบ่ค่ะปู่
เออเจ็ดเออเจ็ดเจ็ดแปดสามนะ
โอ้เจ็ดแปดสามกับแปดแปดศูนย์บ่ค่ะปู่
เออ
อืมค่ะ เจ็ดแปดสาม
เออ ก็ก็ยิ้มไปปุ้ยเนี่ย
ค่ะ แต่ว่าเว้าพื้นว่าครูจันทรนี่เลามาบอกนี่คิวทุกงวดนะคะปู่ถือทุกงวดนะคะปู่เนาะ
เออโอ้
ค่ะ
เรา
อันจนจน เอฟ ซี เพิ่นสงสัยว่าเอ้าครูจันทรเพิ่นบ่ทันได้ไปเกิดจักเทื่อติว่าซั่นแอดมินว่าซั่นว่า เพิ่นสงสัยเพิ่นถามเข้ามานะเห็นเพิ่นมาทุกงวดจังซี่ค่ะปู่
มัน เพิ่นก็เฮ็ดบุญหาเราเด้แต่ว่าหันเพิ่นท่านนี่ไปไสแล้วเพิ่นก็อยู่แนวเพิ่นนั่นแต่ว่าเพิ่นนั่นที่เพิ่นอยู่นี่นะที่เพิ่นอยู่ประมาณ สามสิบเมตรนี่ใกล้กันนี่เด้เห็นกันอยู่นี่นะ
อืม
ที่วัดเนี่ยเห็นวัดวัดวัดป่า พิมพันธ์วนารามเนี่ยที่วัดเพิ่น
ค่ะ
นั่นเป็นคนเพิ่นพิมพันธ์เด้
อ๋อค่ะก็เลยเอานามสกุลตั้งเป็นชื่อวัดบ่ค่ะปู่
เออต้องเป็นที่วัดเลยเพิ่นถวายถวายที่ดินนะ
ค่ะ
ถวายที่ดินสร้างวัด
เลาตายโดนปานใดแล้วค่ะปู่นี่ครูจันทร
โอ้โดนเกือบแล้ว
อืมค่ะ
โดนแล้วเด้เพราะว่า เรา ถวาย สร้างวัดสร้างว่าอยู่นี่แหละ ที่เราอยู่
ค่ะ ค่ะ
ลูกหลานเราเรามาอยู่พี่น้องเรา
อืมติดกันกับวัดปู่เลยแม่นบ่คะห่างกันนิดเดียว
เออ คือห่างกันก็เดี๋ยวย่าง ข้อหาหน้าที่หอด
อืม
ดึกก้อนหินก็ถึงกันนี่
โอ้ค่ะปู่
อยู่ไกลกันนี่
ค่ะอยู่ติดกันด้วยตัวนี้
อยู่ที่กันนี่
ค่ะปู่
มาเลย ฝันเห็นเราเราเราแบบว่าเราเราห่วงทีเราหลายขึ้นขึ้นว่าเราเลยบ่ไปเกิด
ค่ะ
เราเลยอยู่วนเวียนนี่ฝันเจียวแต่เราอยู่นี่เราเราบอกเจ้าคุณเราแต่งวดก้อนหมุนเรา เจ็ด หกหนึ่งเนี่ยเจ็ดหกหนึ่งนี่ วันคู่เนี่ย
ค่ะ
แต่ก่อนหมุนเลยมันมันก็น้ำกลนเรามาอยู่นี่
แม่นค่ะปู่
นี่ว่านี่ก็รู้ว่าวันคู่ หกหนึ่งหนึ่งหกเราก็ว่าอยู่
ค่ะ โอ้จนประกาศ
ก็ยังบอกว่า
ประกาศใส่ไมค์เนาะค่ะปู่งวดวันหนึ่งค่ะเนาะ
เออ เราประกาศใช่ไหมเลยว่า ก็หันหัวมากก็เป็นหกหนึ่งหนึ่งหก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้ววะ
ค่ะ ค่ะ
ผีพวกผีก็สิถึงหลายคนอยู่ชอบพวกผี
ค่ะ
แต่ว่า วันนี้เรา วันนี้เรา เรา เราเอาไข่
ค่ะ
ไข่ไปถวายพระ ถวายพระ ไข่ไก่เป็นไข่ไก่นี่แหละ
ค่ะ
ใส่ถุงยาง ถือไปถวายพระ เรียกว่าถือหยังถือไข่ไก่อยู่ถวายพระแล้วว่า
อืม
นี่มันมีอยู่สามสิบแปดหน่วยเด้อว่า สามสิบแปดหน่วย
ค่ะ
ไข่ไก่แล้วว่า เลยว่าบอกเลยถามว่าว่าบ่ได้ เรียกได้เบอร์ว่าว่าสิบ่ได้โชคได้ลาภให้ เอฟ ซี ที่ว่าสิ โอ้สิยากหยังก็ยังว่าไข่ไก่สามสิบแปดหน่วยนั่นนี่ว่าซั่นระวังสิ
สามสามสิบสามสิบแปดถึงแปดสิบสามค่ะปู่
แปดสิบสามแม่ว่าผิด
<laughs>
ลงหน้าลงหลัง
ไข่สิย่างหยังไข่ไก่แปดสิบสามหน่วยเดี๋ยวไปตีละวานล่ะค่ะปู่
เออ เออ โอ้ เรื่องว่าหลังว่าว่ามีที่เนี่ยพระน้ำยังมันเราว่าไปถามว่าพระ พระน้ำคิดน้ำเปียกว่าซั่น
อืม
ใส่เลยว่าซั่น
ค่ะ
พระน้ำเกียดน้ำเปียก
ค่ะ
ระวังสิ พระน้ำเกียดน้ำเปียกก็ดีแปด แปดศูนย์ แปดสี่แล้ว
ค่ะ แม่นค่ะปู่
นี่มันเลขเลขเลขปีนี้มันเป่าหน้าเป่าหลังเนี่ย
ค่ะ
เนาะแล้วก็หาบบ่โดนก็หาบบ่โดนก็หามอยู่นี่
แม่นแม่นค่ะปู่
ปีนี้ไง
ค่ะ
นายกเศรษฐานี่บ่โดนเป่าบ่โดนก็หาบอยู่
<laughs> ค่ะปู่
ว่านี่คือกันแหละนี่แปดแปดศูนย์นี่เราก็ยิ้มไปปุ้ยเด้
อืมค่ะถึกใจคักปันยังล่ะบัดติค่ะปู่
เจ็ดแปดสามตีตีให้เราเจ็ดแปดสามก็แปดแปดศูนย์นี่ละ
ค่ะ
เจ้าก็ส่งยิ้มไปปุ้ยเนาะ
อืมค่ะปู่
เขาเขามักไหม
ค่ะ
อืม ใครกับเรามาใกล้ๆจบได้เลย
พ่อเอ่อจบพอดีค่ะปู่
จบแล้วเดี๋ยวให้ก้อน เอฟ ซี
จ้าค่ะปู่
ก็ได้เอา เอฟ ซี โทรมาทำเออ โยกจบเลยเด้อหลวงปู่มันไปฟัง
<laughs> โอ้เพิ่นเพิ่นอยากได้รับพรพร้อม
เออรับพร
ค่ะปู่
มื้อนี้ก็มีแต่ครูจันทรนะมื้อนี้
ค่ะ
เอฟ ซี ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม กดแจ้งเตือน แล้วก็กดกดไลค์
<laughs> ค่ะปู่
กดแชร์ กดแชร์ มันกดแชร์ไปเนี่ยกดแชร์
<laughs> ค่ะปู่
กดให้ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันก็ได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆแหล้ว
ค่ะ
ก็ได้ เงินเหรียญเงินดาวก็ได้
พ่อได้ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนแล้วค่ะปู่
เออ เฮ็ดงานแนวนี้ก็เฮ็ดใส่สมองเนี่ย คันว่าบ่ดีเนี่ยก็โอ๊ย ว่าไปเรื่อยคนนะเออ
ค่ะปู่
เออ นะ มีความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะปู่
เออ
ให้ปู่เศร้าเร็วๆคือกันนะคะ
แฮปปี้ เออ happy ให้มีความสุขความเจริญให้สุขๆมันๆนี่ก็ มีเท่านี้ล่ะเด็กครูจันทรมื้อนี้
ค่ะปู่ได้ค่ะปู่ ค่ะค่ะ
การวิ่งทางปลอดภัย
ค่ะปู่
มีความสุขความเจริญ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่เศร้าเร็วๆค่ะปู่
เออเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่ยาเทวดานะคะเป็น ตัวเลขของครูจันทรมาบอกเมื่อคืนนะคะพี่น้องคะครูจันทรเรา เราเอาไข่ ไข่ไก่ใส่ถุงมานะคะใส่ถุงมาทั้งเบิดนี่สิเป็นแปดสิบสามหน่วยแต่ว่าบัดนี้เราเฮ็ดเป็นสองถุงถือถุงละข้างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บอกว่าสิเอาไปถวายพระว่าซั่นพี่น้องเอาตัวเลขที่ปู่ยาเทวดาเราตีตัวเลขของครูจันทรออกมานะคะศูนย์ แปดศูนย์ แปด แปดศูนย์ แปด แปดสาม เจ็ด แปดสามแล้วก็แปดศูนย์นะคะพี่น้องคะ ครูจันทรเราก็ยังเน้นล่างหกเจ็ดตัวเก้าตัวเดิมอยู่คือเก่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาจากนั้นก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมันหมันลำลำรวยๆเฮงๆปังปังค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะไอ้ก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ